ข้อที่สามนะคะธาตุซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดมีครึ่งชีวิตสามสิบปีถ้ามีธาตุซีเซียมที่เป็นกลุ่มตัวอย่างจำนวนสิบกรัมจงหาปริมาณของซีเซียมที่เหลือเมื่อเวลาผ่านไป ที ปีอันนี้เป็นคำถามในข้อที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของในเรื่องของเอ่อค่าครึ่งชีวิตของธาตุกัมมันตรังสีนะคะเขาจะมีสมการ ที่กำหนดมาให้นะคะคือเป็น เอ็ม ที เท่ากับ เอ็ม ศูนย์ อี ยกกำลังลบ อาร์ ที นะคะอันนี้เป็นสมการที่ สมการมาตรฐานนะคะที่เราจะเอามาใช้เมื่อเขา ให้เป็นในเรื่องของค่าพวกค่าครึ่งชีวิตหรือว่าเป็นเรื่องของธาตุกัมมันตรังสีนะคะซึ่งในที่นี้เนี่ย เอ็ม ศูนย์ เท่ากับสิบนะคะซึ่ง หมายถึงว่าปริมาณเริ่มต้นของธาตุตัวอย่างนะคะ เนี่ยอันนี้คือปริมาณเริ่มต้นสิบกรัม นะคะต่อมาค่า R R ก็จะเท่ากับลอนสองส่วน h นะคะอันนี้คือตามที่เขากำหนดมาให้นะคะโดยที่ h เนี่ยคือ ค่าครึ่งชีวิต นะคะ ตามสูตรจะเป็นแบบนี้ก็จะได้ r เท่ากับ ลอนสองก็คือ ศูนย์จุดหกเก้าสาม นะคะส่วนด้วย h ก็คือสามสิบก็จะได้ค่าประมาณออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ย เราก็นำ เอ็ม ศูนย์ กับ R เข้าไปแทนในข้อนี้นะคะเพราะว่าจะมีตัวแปรอยู่หนึ่งตัวคือ t ส่วนค่าอื่นเนี่ยจะเป็นค่าคงที่นะคะ ดังนั้นก็จะได้ เอ็ม ที ออกมาเท่ากับ เอ็ม ศูนย์ ก็คือสิบ e ยกกำลังลบ r ก็คือลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง t นะคะ คำตอบในข้อที่หนึ่งซึ่งเขาถามเมื่อเวลาผ่านไปเป็น t ปีเนี่ยก็จะตอบว่า เท่ากับ เอ็ม ที เท่ากับสิบ e ยกกำลัง ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง t กรัมนะคะข้อนี้จะตอบว่าสิบ e ยกกำลังลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง t กรัมตรงนี้ แค่นี้นะคะ ต่อมาในข้อที่สอง จงหาปริมาณของซีเซียมที่เหลือเมื่อเวลาผ่านไปแปดสิบปี ก็คือในข้อที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถหาสมการได้แล้วใช่ไหมคะ คือสมการนี้ สมการนี้เราก็จะมาใช้เป็นสมการหลักในการทำข้อต่อๆไปด้วย เหมือนกับข้อที่สองที่ผ่านมานะคะ ก็ เขาถามเมื่อเวลาผ่านไป แปดสิบ ปี ซึ่งก็หมายถึงว่า t เท่ากับ แปดสิบ ปี นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ เอ็ม ที หรือว่า เอ็ม แปดสิบ เนี่ยเท่ากับ สิบ ยกกำ สิบ e ยกกำลังลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง คูณ t ก็คือ แปดสิบ นะคะ แล้วเมื่อคูณเลขออกมา ยังเราอาจจะยังไม่คูณก็ได้นะคะ เพราะว่าเลขมันค่อนข้างเยอะ เราดูก่อนดีกว่าว่าเราจะทำอย่างไรต่อนะคะ ถ้าพี่กำหนดให้ m m แปดสิบ เป็น m ใหญ่นี้นะคะ เท่ากับ สิบ e ยกกำลังลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง คูณ แปดสิบ อย่างนี้ เราสามารถหา e ยกกำลังจุดทศนิยมเยอะๆนี้ได้ โดยการใช้ล็อกเข้ามาช่วยนะคะ เราก็เทคล็อกเข้าไปทั้งสองข้างของสมการ ก็จะได้เป็น log m เท่ากับ log สิบ e ยกกำลังลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง คูณ แปดสิบ ซึ่ง จากอันนี้นะคะ จะเห็นว่า สิบ คูณอยู่กับ e ใช่ไหมคะ เราสามารถแยกได้โดยใช้สมบัติของลอการิทึมข้อที่บอกว่า log mn เท่ากับ log m บวก log n สามารถแยกการคูณข้างในเป็นบวกได้ ถ้าถ้าฐานเหมือนกันนะคะ ก็ข้อนี้ก็จะแยกได้เป็น log m เท่ากับ log สิบ บวก log สิบ บวก log e ยกกำลังลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง คูณ แปดสิบ และจากตัวนี้นะคะ ก็สามารถนำเลขยกกำลังตรงนี้มาเป็นสัมประสิทธิ์ข้างหน้าได้ จากสมบัติของลอการิทึมเช่นกัน และจาก log สิบ เนี่ย ก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง เพราะว่า log สิบ ก็คือ log สิบ ฐาน สิบ นะคะ log สิบ ฐาน สิบ หมายความว่า สิบ ยกกำลังอะไรได้ สิบ ซึ่งก็คือ หนึ่ง นั่นเอง ก็กลายเป็น หนึ่ง บวกกับลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง คูณ แปดสิบ log e แบบนี้ ซึ่ง log e เนี่ยเราก็แทนค่าได้นะคะ จากการเปิดตาราง ก็จะได้เป็น หนึ่ง บวก ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง คูณ แปดสิบ คูณกับ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม แบบนี้ เสร็จแล้วก็ คิดเลขออกมานะคะ จะได้เป็น log m เท่ากับ เอ่อหนึ่งลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์สองหก นะคะ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ อันนี้คือ log m นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราคือในที่นี้เราต้องการหา m อยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเราแทน m เท่ากับ สิบ ยกกำลัง ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ อะไรเนี่ย มันก็จะไม่มีค่าอะไรนะคะ ก็จะเป็น สิบ ยกกำลังด้วยจุดทศนิยมที่ ไม่สามารถเดาค่าได้อยู่ดี ดังนั้นเราต้องเปิดตารางหาค่าล็อกว่ามีล็อกตัวไหนเท่ากับจุดทศนิยมนี้ไหม แล้ว ถ้าคิดเป็นล็อกได้ก็นำตัวข้างในมาเท่ากัน ก็จะสามารถหาค่า m ได้เลยนะคะ ซึ่งจากการเปิดตารางเนี่ยเราจะพบว่า ล็อก หนึ่งจุดห้าเจ็ด เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าห้าเก้า แล้วก็ล็อก หนึ่งจุดห้าแปด เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าแปดเจ็ด พบสองตัวนี้นะคะ ที่มีค่าใกล้เคียงกับตัวนี้ แต่ไม่มีตัวไหนเท่ากับตัวนี้เลยจากตารางนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือ จำนวนลอการิทึมเพิ่มขึ้นนะคะ เออ ถ้าค่าล็อกเพิ่ม ศูนย์จุดหนึ่งเก้าแปดเจ็ด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าห้าเก้า ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองแปด นะคะ จำนวนล็อกเพิ่ม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซึ่งก็เกิดจาก หนึ่งจุดห้าแปด ลบ หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะคะ ต่อมาถ้าค่าล็อกเพิ่ม ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ คืออันที่เราต้องการหา ลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเก้าห้าเก้า ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า นะคะ จำนวนล็อกจะเพิ่มขึ้น ก็ทำการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ได้เป็น ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองแปด ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ อันนี้เนี่ยเลขค่อนข้างเยอะอีกแล้วนะคะ ถ้ามีการเปิดตารางหาค่าล็อก แล้วก็ หรือว่ามีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ย เลขจะเป็นทศนิยม สี่ หลักทั้งนั้นเลย เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่าค่าล็อก หนึ่งจุดห้าเจ็ด บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ขอโทษค่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า จะมีค่าเท่ากับ ศูน จุดหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ตามที่เราต้องการนะคะ ดังนั้น log m ก็จะเท่ากับ log หนึ่งจุดห้าเจ็ดห้า นะคะ m ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้าเจ็ดห้า ได้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือฐานทั้งสองข้างเท่ากันแล้ว เอาตัวข้างในมาเท่ากันได้เลย นะคะ ทีนี้ m แปดสิบ ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้าเจ็ดห้า เช่นกัน เขาถามว่าเมื่อเวลาผ่านไป แปดสิบ ปี ปริมาณซีเซียมเหลือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ปริมาณซีเซียมที่เหลือเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไป แปดสิบ ปีก็เท่ากับ หนึ่งจุดห้าเจ็ดห้า กรัม อันนี้คือคำตอบนะคะ ต่อมา ในข้อที่สามเขาถามว่าจะใช้เวลานานกี่ปี จึงจะมีซีเซียมเหลืออยู่ สอง กรัม ก็คือในข้อนี้เนี่ยเขาเอา ให้หาเวลาเป็นปีก็คือหา t เท่ากับเท่าไหร่ โดยที่บอกว่า เอ็ม ที หรือว่าปริมาณซีเซียมที่เหลือเนี่ยเท่ากับ สอง กรัม ซึ่งจะตรงข้ามกับข้อที่สอง ซึ่งถามหาปริมาณซีเซียมคือถามหา เอ็ม ที โดยให้ t มานะอันนี้คือ t เท่ากับ แปดสิบ เอ็ม ที เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คือ จะสลับการหาก็แค่นั้นเองนะคะ ซึ่งในข้อที่สามเนี่ยเขาบอกว่า เอ็ม ที เท่ากับ สอง กรัมใช่ไหมคะ และจากสูตร เอ็ม ที เท่ากับ สิบ e ยกกำลังลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง t ตามที่เราได้หามาแล้วในข้อที่หนึ่งนะคะ ซึ่ง เอ็ม ที เท่ากับ สอง เราก็แทนค่าเข้าไป ทีนี้ก็จะเหลือตัวแปรคือ t ตัวเดียวนะคะ ก็เราก็เอา สิบ ไปหาร สอง ก่อนได้เป็น หนึ่งส่วนห้า เท่ากับ e ยกกำลังลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง t ทีนี้คิดเลขไม่ได้แล้ว เพราะว่าเลขยกกำลังมันยกกำลังตัวที่หาค่ายากมาก เราก็ทำการเทคล็อกเข้าไป เป็นล็อกหนึ่งส่วนห้าเท่ากับ ล็อก e ยกกำลังลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง t นะคะ เสร็จแล้ว เราก็ ทำการหาค่านะคะ จากล็อกหนึ่งส่วนห้าเนี่ย ก็คือตัวข้างในหารกัน สามารถแยกเป็นการลบได้นะคะ เป็นล็อกหนึ่งลบล็อกห้า เท่ากับลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง t ล็อก e อย่างนี้นะคะ คือใช้สมบัติของล็อกเข้ามาทำ ทีนี้ล็อกหนึ่งก็คือศูนย์นั่นเอง เพราะว่าอะไรก็ตาม เป็นล็อกฐานอะไรก็ตามแต่เป็นล็อกหนึ่งเนี่ยคำตอบก็เป็นศูนย์นะคะเพราะว่า สิบอย่างเงี้ยถ้าเป็นฐานสิบก็จะเป็นแปลว่าสิบยกกำลังอะไรได้หนึ่งซึ่งก็คือศูนย์นั่นเองนะคะ ต่อมาลบล็อกห้า ล็อกห้า ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้าเก้า นะคะ เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหนึ่ง t คูณกับล็อก e ก็คือ ศูนย์จุดสี่ สามสี่สาม นะคะอันนี้ก็เกิดจากการเปิดตารางนะคะทีนี้ก็จะได้ t ออกมาแล้วเท่ากับลบ ศูนย์จุดหกเก้าเก้าศูนย์ หารด้วย ลบ ศูนย์จุด สองสามหนึ่งหนึ่ง คูณกับ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม นี้ก็ทำการคิดเลขนะคะก็จะได้คำตอบ t ออกมาประมาณเจ็ดสิบนะคะ ที่ออกมามีค่าประมาณเจ็ดสิบ ดังนั้นเราก็ตอบได้แล้วว่าจะใช้เวลานานกี่ปีก็จะได้ใช้เวลานานประมาณเจ็ดสิบปีนะคะจึงจะมีซีเซียมเหลืออยู่สองกรัม โดยสรุปนะคะในข้อที่สามใหญ่นี้เนี่ยวิธีการทำก็จะคล้ายๆกับในข้อสองใหญ่ที่ผ่านมา คือให้หาสมการก่อนแล้วก็กำหนดตัวแปรมาทีละตัวแล้วก็ให้หาสิ่งที่เหลือนะคะอย่างข้อสองกำหนด t มาแล้วให้หา mt แต่ข้อสามกำหนด mt มาให้หา t นะคะซึ่งทั้งสองข้อเนี่ยก็จะต้องใช้ สมบัติของลอการิทึมมาใช้ในการช่วยทำแล้วก็อาจจะมีการเปิดตารางหาค่าล็อกนะคะ เพื่อที่จะแทนค่าเป็นตัวเลขลงไปหรือว่าอาจจะมีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เพื่อหาค่าล็อกออกมาก็ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ทำการ คิดเลขนะคะเพราะว่าข้อนี้ก็ควรจะตอบเป็นตัวเลขซึ่งก็เลขก็จะเยอะพอสมควรเพราะว่าเมื่อเปิดตารางแล้วเนี่ยค่าล็อกก็จะเป็นเลขทศนิยมสามหลักนะคะก็ประมาณนี้